เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ นางตานีผีลักซ่อน ครั้งหนึ่ง ผมเคยได้ไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นทำอาชีพการเกษตรและหาของป่าตามฤดูกาลมาขาย และของยอดฮิตที่จะได้กินกันเพียงปีละครั้งก็คือเห็ดเผาะ เห็ดที่หน้าตาไม่ค่อยน่ากินแต่รสชาติโอชาราคาสูง เนื่องด้วยการจะหาเก็บมาได้นั้นบางครั้งต้องปีนป่ายบนภูเขาที่ค่อนข้างชันและอันตรายและฤดูกาลที่มันจะออกดอกออกเม็ดให้เก็บได้นั้น ก็จะเป็นช่วงต้นฤดูฝนซึ่งพื้นที่ดินบนภูเขาจะเปียกลื่นแทบจะเป็นโคลน การปีนป่ายนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากค่าตอบแทนที่ได้จากการขายและรสชาติที่ไม่ว่าจะลิ้มรสกันสักกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ทำให้ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่แห่กันมาคุ้ยเขี่ยหาเจ้าเห็ดเผาะที่ว่านี้กันอย่างล้นหลาม ลุงทองเจ้าเก่าเจ้าเดิมผู้ที่มีสารพัดเรื่องเล่าเอามาเป็นสื่อบันเทิงฆ่าเวลายามดึกให้ผมฟังแกบอกว่า ป่าแพะหรือป่าเต็งรังบนภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งทอดตัวดำทะมึนไม่ห่างจากหมู่บ้าน ที่นั่นมีคำล่ำลือว่า นอกจากจะเป็นดงเห็ดหลากหลายชนิดทั้งระโงกเห็ดเผาะเห็ดดาน หรือเห็ดไข่เห็ดลมเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเห็ดชนิดไหนที่นั่นก็มีให้เก็บแบบไม่อั้น และมันก็ยังมีอย่างอื่นอยู่ด้วยป่าแพะตรงนั้นเป็นที่อยู่ของผีป่าแล้วก็ดงตานีที่ได้ยินมานั้นหาใช่หูฝาดประสาทเพี้ยนไม่แกบอกว่าดงตานีมีจริงๆซึ่งปกติแล้วเท่าที่ผมรู้แม่นางตานีนี่จะอยู่โดดๆครองโสดแต่งตัวสวยเพียงลำพัง ไม่เคยได้ยินสักครั้งว่าจะอยู่กันเป็นอาณานิคมอย่างที่ลุงทองว่าอืมลุงเคยเจอมากับตัวดีว่าไม่ถึงกับตายแต่ก็ทำเอาขยาดการขึ้นดอยไปเก็บเห็ดเป็นปีๆเหมือนกันแต่เรื่องที่แกเล่าให้ผมฟังนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือไม่ก็นับถอยหลังไปอีกสักห้าหกปีแกจำได้แม่น ยุคนั้นเป็นยุคที่ข้าวของเครื่องใช้ราคาไม่แพง สิ่งที่ช่วยส่องแสงส่วนใหญ่ยังเป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซ ลุงแดงกับเพื่อนยังเป็นหนุ่มวัยอ้อๆทำไร่ทำนาเข้าป่าล่าสัตว์เก็บของป่าไปตามเรื่องครั้งนั้นเป็นช่วงต้นหน้าฝนตลอดเกือบอาทิตย์ที่ฝนเทลงมาแล้วจู่ๆก็หยุดส่งผลให้อากาศกลับมาร้อนอบอ้าวจนแทบจะทนไม่ไหว แกบอกว่าอากาศแบบนั้นแหละที่เห็ดจะออกแกกับเพื่อนอีกสองสามคนจึงนัดกันไปหาเก็บเห็ดซึ่งมีข่าวแว่วมาจากชาวบ้านได้กันคนละลิตรสองลิตรแล้วในตอนนั้น แต่จะให้ตามรอยคนอื่นเขามันก็ดูจะเสียเวลาไปหน่อยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้แต่มันจะได้จำนวนน้อยฉะนั้นเป้าหมายที่แกและเพื่อน จะบุกป่าไต่ดอยไปหาเห็ดกันในครั้งนั้นคือห้วยยาสูบ สถานที่ซึ่งได้ชื่อว่ามีเห็ดและสัตว์ป่านานาชนิดให้เลือกสรร ด้วยว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปที่นั่นกันเพราะข่าวลือว่าผีดุ ความห้าวหาญของวัยหนุ่มย่อมไม่เกรงกลัวต่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วฤกษ์งามยามดีแกและเพื่อนก็ปั่นจักรยานไปตามทางด่านเส้นเล็กๆสุดถนนก็ออกเดินตรงไปยังห้วยยาสูบที่ว่า ใช้เวลาเพียงสองสามชั่วโมงพวกแกก็พากันไปหยุดยืนอยู่ตีนเขานั่นเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ทันได้พักให้หายเหนื่อยเห็ดกลุ่มแรกก็โผล่ออกมาให้เห็นอยู่ไม่ไกล ลุงทองและเพื่อนดีใจกันมากเพราะรู้แล้วว่าอย่างไรวันนี้ก็มาไม่เสียเที่ยว นั่งพักกันพอให้เหงื่อซึมก็เริ่มกิจกรรมหาเห็ดกันทันที ก้มเก็บเห็ดใส่ตะกร้าพลางร้องเรียกหากันไปพลางเพื่อป้องกันการหลงทิศและแตกกลุ่มประเดี๋ยวจะวุ่นวายภายหลัง แต่ก็ดังเช่นคำพังเพยที่ว่า สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ลุงทองและเพื่อนคนหนึ่งชื่อลุงนิด ที่เผอิญแยกจากคนอื่นโดยไม่ทันรู้ตัว พอเงยหน้าขึ้นมาก็ปรากฏว่าอยู่กันแค่สองคนกลางป่ายางนาต้นสูงแงนคอตั้งบ่าเสียแล้ว ส่งเสียงเรียกหาคนอื่นอย่างไรก็ไร้วี่แวว อีกทั้งยังมองหาทางกลับบ้านไม่เจอเสียด้วยรอยรองเท้าย่ำดินอ่อนของทั้งสองคนซึ่งน่าจะมีให้เห็นกลับเรียบสนิทราวกับว่าจู่ๆแกสองคนเกิดหายตัวมาโผล่ตรงนี้เลยก็มิปาน มันยังไงวะไอ้นิด นี่เราหลงหรือเปล่าวะเนี่ย ลุงนิดไม่ทันตอบในทันที เหลียวซ้ายแลขวาประเดี๋ยวพุ่งไปตรงจุดนั้นวิ่งกลับมาตรงจุดนี้ ที่สุดก็เดินกลับมายืนหอบหายใจถี่อยู่หน้าลุงทองบอกด้วยน้ำเสียงเครียดว่า น่าจะเป็นแบบนั้นแล้ววะ อะไรวะตั้งแต่เด็กยันกูอายุปานเนี้ยกูก็ไม่เคยหลงป่าสักครั้ง นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย แล้วยังไง ครั้งแรกแล้วยังไงมึงจะเอามีดสลักไว้ตามต้นไม้หรือก้อนหินนั่นไหมล่ะ ว่าเคยหลงป่ามาที่นี่ ลุงทองถามแกมประชดประชันซึ่งลุงนิดเองก็ไม่ได้โต้ตอบด้วยจะผูกสมัครรักใคร่เป็นเกลอกันมานานเลยไม่ได้จริงจังกับคำพูดเสียดแทงของลุงทองหรือเหนื่อยเกินกว่าที่จะเถียงก็ไม่ทราบทั้งคู่เดินลัดเลาะไปตามต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ไต่เลียบไปตามไหล่เขาที่ว่าขุนตาแต่จะอย่างไรก็ยังค้นหาทางกลับไม่เจอสักที จนเจนจะถอดใจอยู่รอมรอจนลุงทองที่นั่งก้มหน้ามองพื้นเจ็บซี่โครงเพราะเร่งเดินมานานสะดุ้งโหยงอู้พวกกูอยู่นี่พวกกูอยู่นี่โว้ย ลุงทองเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นว่าลุงนิดป้องปากกูร้องพร้อมกับยกมือโบกไหวๆให้ใครบางคนที่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่บนชะงอยผาอีกฝั่งแต่ก็แปลกที่คนฟากนั้นกลับไม่ให้ความสนใจเลยแม้แต่น้อยทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงลุงนิดสักอย่างนั้นทั้งที่ระยะห่างไม่ได้ไกลมากนักจะมีก็เพียงเวิ้งผาด้านหน้าที่ขวางเอาไว้เท่านั้นเองตัวลุงทองเองนั้นเห็นว่าเบื้องล่างลุงนิดอีกไม่กี่เมตรเป็นหน้าผาแต่ลุงนิดแกทำเหมือนไม่ยีระไม่สนใจกูร้องเรียกพร้อมกับก้าวฉับๆที่สุดก็ปลุกหายไปต่อหน้าต่อตาลุงทองเสียวว่าไปตามท้องน้อยพุ่งพรวดเข้าไปหาทันทีแล้วก็ต้องยืนงงเป็นไก่ตาแตกเพราะจุดที่เห็นว่าร่างของลุงนิดร่วงหายไปนั้นกลับเป็นพื้นดินราบเรียบต้นหญ้าสูงขึ้นแซมหนาทึบหาได้เป็นหน้าผาอย่างที่ตนเห็นแต่ตอนแรกไม่แกว่าแกรู้แน่แล้วว่าน่าจะโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงานไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง กำลังยืนเหงื่อแตกก็ต้องสะดุ้งอีกเป็นกำรบสอง เมื่อมีเสียงร้องทักมาจากทางด้านหลัง ยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะพ่อ หลงทางหรือ แกหันควับไปก็เห็นหญิงสาวสวยสองนางพวกเธอมีตะกร้าแบบสะพายหลังขนาดใหญ่คนละใบเสื้อผ้าอาภรณ์ของหญิงสาวทั้งคู่ก็ดูไม่เหมือนกับคนบ้านเดียวกับแกค่อนข้างไปทางชาวจังหวัดนั่นที่แกเคยเห็นเมื่อครั้งไปเที่ยวบ้านญาติซึ่งเขาเรียกว่าอย่างไรก็บอกไม่ถูก แต่การที่จู่ๆพบผู้หญิงกลางป่าแบบนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ต้องไม่ใช่คน ผีหรือลุงทองเอ่ยปากถามออกไปซื่อๆจนสาวทั้งสองถึงกับกลั้นขำขณะที่ผมนั่งฟังผมก็ยังอดหัวเราะพรืดไม่ได้มีที่ไหนจะไปถามเขาตรงๆว่าเป็นผีหรือเปล่าถึงเป็นจริงเขาจะบอกง่ายๆเชียวหรือ นี่มันกลางวันนะพ่อ ผีเผลอที่ไหนเขาจะออกมาหลอกกันกลางวันแสกๆเล่า หนึ่งในสองคนนั้นบอกเสียงหวานกลั้วหัวเราะการพูดคุยกันที่เว้นระยะห่างพอสมควร หากเปรียบกับสมัยนี้ก็เข้าข่าย social distancing ที่จับใจความได้ว่าสองสาวนี้เป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านเล็กๆทั้งซีกหนึ่งของภูเขาที่พวกแกยืนอยู่ หลังฝนหยุดเธอทั้งสองและชาวบ้านด้วยกันอีกเจ็ดแปดคนจึงขึ้นดอยมาหาเห็ดเดินเดินอยู่ได้ยินเสียงกูแว่วๆจึงตามเสียงนั้นมาแล้วก็พบลุงทองยืนเหลือหราจึงได้ทักขึ้น ไม่ใช่ เมื่อครู่ไม่ใช่ฉันเป็นเสียงของเพื่อนฉันตอนนี้มันหายไปแล้วลุงทองรีบแย้งทันทีซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแย้งไปทำไม สองสาวมองหน้ากันและพอจะเข้าใจเหตุการณ์จึงได้บอกว่าจะพาลุงทองไปรวมกับคนอื่นๆก่อนพวกเธอชำนาญป่าแถบนี้ดีประเดี๋ยวจะช่วยออกค้นหาดีไม่ดีป่านี้ เพื่อนของลุงทองอาจจะเจอกับกลุ่มของเธอที่เหลือแล้วก็เป็นไปได้จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบแน่แต่ลุงทองยอมโอนอ่อนผ่อนตามเดินไปกับสองสาวหน้าตาเฉย แม้ในใจจะมีเสียงแย้งว่ามันผิดปกติแต่ร่างกายกลับไม่ยอมฟังคำสั่งเดินตามหลังพวกเธอไปเงียบๆครู่ใหญ่ก็พ้นป่าทึบสู่แนวหินใหญ่ที่พื้นที่ดินเป็นมันในลักษณะลานโล่งไร้ต้นไม้ใบหญ้าที่นั่นลุงนิดนอนสลบสลายไม่ไหวติงโดยมีกลุ่มของหญิงสาวที่น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับสองสาวผู้นำทางลุงทองหรือถึงจะห่างกันก็ไม่มากเท่าใดนักไอ้นิด ไอ้นิดลุงทองพยายามปลุกเพื่อนเต็มที่แต่ไม่เป็นผลลุงนิดยังคงนอนแน่นิ่งไม่ตอบสนองจนกระทั่งหนึ่งในกลุ่มหญิงสาวบอกว่าลุงนิดนอนไม่ได้สติอยู่ตรงเนินเขาอีกด้านปลุกไม่ตื่นเช่นที่เห็นจึงช่วยกันแบกมาที่นี่เกรงว่าถ้าปล่อยไว้จะเกิดอันตรายเพราะฝนเริ่มตั้งเขามาแต่ไกลแล้วพอเห็นว่าเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านอนไม่ได้สติความโล่งใจก็ทำให้ลุงทองเกิดอาการหิวข้าวขึ้นมาตังหงิดตังหงิด ล้วงมือลงไปในย่ามใส่สัมภาระก็ต้องใจหายวับเมื่อพบว่ามันขาดเป็นรูโหว่ทั้งข้าวทั้งน้ำหายไปจนหมดสิ้นโดยที่แกยังไม่ทันได้รู้ตัว หิวเหรอ กินของพวกเราก่อนก็ได้พวกเรามีเยอะ หญิงสาวคนหนึ่งบอกพร้อมกับยื่นห่อใบตองสีหม่นๆให้สองห่อลุงทองรับเอามาแกะดูก็พบว่าเป็นข้าวเหนียวกำหนึ่งซึ่งยังร้อนๆอยู่เลยส่วนอีกห่อก็เป็นน้ำพริกตาแดงกับผักลวกแกว่าขนาดของห่อข้าวนั้นไม่ได้ใหญ่อะไรเลย ดูๆแล้วน่าจะสักครึ่งหนึ่งของกำปั้นแกด้วยซ้ำแต่มันกลับทำให้แกอิ่มท้องอย่างน่าประหลาดอีกทั้งยังน้ำพริกตาแดงกับผักลวกก็รสชาติอร่อยไม่มีที่ติตัวน้ำพริกก็แซ่บถึงใจผักลวกก็กรอบกรุบกรุบหวานลิ้นตัดกันทำให้กินจนไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวไม่เห็นว่าลุงทองจัดการกับข้าวเรียบร้อยหญิงสาวนางหนึ่งก็ยื่นกระบอกน้ำให้แกว่ากระดกอย่างไรก็ไม่รู้จักหมดราวกับว่ามันเติมให้เต็มได้เองโดยอัตโนมัติความจริงเพียงเท่านั้นก็น่าจะรู้ระแคะระคายแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดา ที่จะพบเห็นกันได้ แต่ลุงทองกลับลืมข้อสงสัยที่ควรจะมีเสียสิ้นอิ่มข้าวแล้วก็นั่งสูบยาเส้นใบตองแห้งจากน้ำใจหญิงสาวเจ้าเก่าอีกเช่นเคยแกว่าสูบยามวนนั้นไม่มีกลิ่นฉุนให้แสบคอเลยแม้แต่น้อยมันหอมละมุนชวนให้เขาเมาเคลิ้มอิ่มเอิบมีความสุขที่สุด เสียงฟ้ากลางดังขึ้นเหนือศีรษะ ลุงทองเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าเวลานี้เมฆดำตั้งเขาลอยต่ำจนแทบจะเรียยอดไม้ฝนเริ่มลงเม็ดเปาะแปะน้อยๆ ไม่รู้ว่าหญิงสาวพวกนั้นไปตัดใบตองนั้นมาจากไหนมากมายและไม่รู้ว่าไปขนมาตั้งแต่เมื่อไหร่พวกเธอช่วยกันนำใบตองที่ได้มา วางพาดสลับกันไปมาระหว่างก้อนหินใหญ่ จนกลายเป็นหลังคาบังฝนได้มิดชิด
เห็นท่าฝนจะเทลงมาห่าใหญ่ อย่างไรก็พักที่นี่เสียก่อน ไว้ฝนซา ค่อยออกไปตามหาคนอื่นๆก็แล้วกัน
หญิงสาวคนที่จัดการหาข้าวปลายาเส้นให้บอกกับลุงทองเสียงเรียบหน้านิ่งลุงทองเองก็ไม่ได้คัดค้านเลยแม้แต่น้อยเขาว่าอย่างไรก็เอออตามเสียอย่างนั้นแกนั่งสูบยาเส้นมวนใบตองไปเรื่อยๆโดยที่กลุ่มของหญิงสาวนั่งอยู่อีกซุ้มหนึ่งตรงมุมหินฝั่งตรงข้ามซึ่งไม่ไกลกันนัก ลุงทองมองสังเกตแต่ละคนอายุอานามหน้าไม่เกินยี่สิบต้นๆผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลงามสะพรั่ง ดังสาวในเมือง ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นชาวบ้านป่าได้กำลังเคลิ้มฝันจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อแก ซึ่งจำได้ว่าเป็นเสียงของหนึ่งในคนที่มาหาเห็ดด้วยกัน ไอ้ทองไอ้ทอง นั่นมึงหรือยังอยู่ดีไหมเนี่ย ลุงทองหันควับไปมองตามเสียงก็เห็นว่าคนคนนั้นวิ่งลุยน้ำป่าที่ไหลบ่ามาจากด้านบนเขาตรงมาหาแก แล้วทีนี้แกก็ต้องสะดุ้งเมื่อพบว่าตัวเองนั่งคุดคู้กอดเข่าอยู่บนก้อนหินยังโดดเดี่ยว มีน้ำป่าที่เริ่มไหลบ่าแรงขึ้น ล้อมไปทุกทิศมันเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรแกงงเป็นไก่ตาแตกเข้าไปอีกเมื่อพบว่าด้านหลังของชายคนนั้นห่างออกไป มีกลุ่มคนนับสิบสิบ ยืนมองแกด้วยสายตาเป็นห่วงหนึ่งในนั้นก็คือลุงนิดเพื่อนที่คิดว่านอนพังภาพอยู่ข้างกันเมื่อครู่แต่จู่ๆกลับไปโผล่ตรงนั้นเอาดื้อๆซ้ำยังมองแกด้วยสายตาสุดแสนจะฉงนอีกต่างหาก อีกทั้งบรรดาสาวสวยทั้งหลายก็หายไปเสียเฉยๆจุดที่เห็นว่าพวกหล่อนนั่งหลบฝนกันอยู่นั้นกลายเป็นดงกล้วยขนาดย่อมนับสิบ ที่ยืนต้นเป็นป่าโดดๆอยู่ท่ามกลางแมกไม้และหมู่หินที่สำคัญมองเพียงปราดเดียวก็รู้ว่าต้นกล้วยเหล่านั้นเป็นกล้วยตานีเพื่อนที่วิ่งลุยน้ำป่าเข้ามาหาบอกว่าทุกคนตามหาลุงทองกันจ้าละวันถ้ารวมเวลาปัจจุบันนั่งกอดเข่าหน้าเหวออยู่ก็ล่วงเข้าวันที่สี่พอดีพอแกถามถึงลุงนิดแบบงงๆว่าไปอยู่กับพวกเขาได้อย่างไรเพื่อนคนนั้นดันถามกลับว่าลุงทองนั่นแหละไปหลบไปลี้อยู่ที่ไหนมาเหตุใดจึงแยกตัวไปคนเดียวแบบนั้นลุงนิดและเพื่อนคนอื่นๆออกตามหากันให้บุญตรงนี้ก็ไม่ใช่จะไม่มาดู มาตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่พบตัวแกเลย อืมครั้งนั้นเองที่ลุงเข้าใจคำว่าผีลักซ่อนว่ามันเป็นยังไงแถมผีที่เอาตัวลุงไป ก็เป็นเหล่านางตานีผู้เลอโฉมจะอีกนี่ถ้าเพื่อนลุงไม่มาเจอตอนนั้นดูท่าคงตายกลายเป็นผีเพราะถูกน้ำป่าพัดโดยไม่รู้ตัวไปแล้วก็ได้ หลังจากนั้นกว่าสองสามปีที่ลุงทองใช้เวลาทำใจให้ผ่อนความกลัวลงและออกไปหาเก็บเห็ดได้อีกครั้ง แต่ที่แน่ๆห้วยยาสูบคือสถานที่ที่แกไม่ขอเข้าใกล้อีกเลยจนกว่าจะตายไปนั่นล่ะแกว่าอย่างนั้น